ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการบริการ สารทำความเย็นในระบบปรับอากาศครับ การบริการสารทำความเย็นในระบบปรับอากาศ ทำไมถึงเราจะต้องบริการสารทำความเย็นในระบบปรับอากาศครับ ก็เพราะว่าการบริการทางด้านนี้ก็คือการ ทำสูญญากาศแล้วก็การเติมสารทำความเย็น เมื่อระบบนั้นเกิดข้อผิดพลาดนะครับ รวมถึงการตรวจสอบว่าระบบนี้มีเกิดรอยรั่วหรือเปล่า ถ้าเกิดรอยรั่วก็จะไปสู่การแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงภายในระบบนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยหลักๆ ในหน่วยนี้คือการบริการด้านสารทำความเย็นในระบบปรับอากาศยานยนต์นั้น ถูกแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อหลักๆ ก็คือหัวข้อที่ 1 คือการทำสูญญากาศ ในระบบปรับอากาศยานยนต์นะครับ 2 คือการทำสูญญากาศและการเติมสารทำความเย็นเข้าไปในระบบเมื่อระบบนั้น มีการซ่อมแซมเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในระบบต่างๆนะครับ แล้วก็ 3 นะครับ คือ ในกรณีของระบบปรับอากาศยานยนต์ของเราเนี่ย มีการ ไม่เพียงพอของน้ำยาแอร์ครับ เราจึงต้องทำการเติมสารทำความเย็นเข้าไปภายในระบบ ครับ เดี๋ยวใน ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปทำสูญญากาศในคลิปถัดไปเรามารู้อุปกรณ์ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ อันดับแรกครับ ก็ถุงมือครับ เนาะมีถุงมือ แล้วก็อุปกรณ์ หลักๆที่เราจะต้องใช้กันก็คือถังน้ำยาแอร์ครับ R134A ครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือเครื่องทำสูญญากาศครับ vacuum นะครับ แล้วก็มี อันที่ 3 ก็คือ Manifold gauge นะครับ Manifold gauge ก็ จะมีส่วนของอะแดปเตอร์เชื่อมต่อด้วยครับ ก็คือ 2 ตัวนี้ เครื่องสูญญากาศนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นเครื่องสูญญากาศ ครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปถัดไปนะครับ ก็คือการทำสูญญากาศภายในระบบ